สวัสดีครับเพื่อนๆสาวก Volvo นะครับ Range Rover Evoque นะครับแล้วก็ Ford Focus นะครับ Jaguar แล้วก็ Peugeot นะครับที่รถของแต่ละท่านเนี่ยเป็นสเปคล้อห้ารูหนึ่งศูนย์แปดนะครับวันนี้ผมมารีวิวตัวสินค้านำเข้านะครับที่เพื่อนๆ preorder กันเข้ามานะครับตอนนี้ล้อก็ทยอยเข้ามาตามที่เพื่อนๆ preorder กันเข้ามานะครับวันนี้จะมาให้ดูนิดนึงนะครับอันนี้เป็นอีกห้าชุดนะครับที่เพื่อนๆสั่งซื้อกันเข้ามานะครับแล้วตอนนี้ล้อก็เข้ามาถึงเมืองไทยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ทยอยส่งให้เพื่อนๆกันนะครับอันนี้ผมให้ดูนิดนึงนะครับงานเนี่ยเเรา preorder ล้อห้ารูหนึ่งศูนย์แปดให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งแต่ขอบสิบหกนะครับจนถึงขอบยี่สิบสองเลยนะครับหรือว่าใครอยากได้ล้อ forged สั่งตัดก็สามารถสั่งได้ราคาของทางร้านเองเนี่ยเรานำเข้าตรงจากทางโรงงานนะครับบอกได้เลยว่าถูกกว่า ร้านแต่งรถทั่วๆไปแน่นอนนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ร้านแต่งรถทั่วๆไปเนี่ยในเมืองไทยก็ไม่ค่อยมีล้อห้ารูหนึ่งศูนย์แปดสวยๆให้เพื่อนๆได้เปลี่ยนกันนะครับเราก็เลยนำเข้ามาให้เลยนะครับก็อันนี้เป็นห้าชุดนะครับที่เพื่อนๆสั่งนำ preorder กันเข้ามานะครับก็อันนี้มีตั้งแต่ขอบสิบแปดนะครับขอบสิบเก้าแล้วก็ขอบยี่สิบนะครับวันนี้ผมให้ดูไล่เป็นทีละตัวเลยนะครับอันนี้เป็นขอบสิบแปดนะครับของ W-Work นะครับ Emotion ซี อาร์ นะครับตัวนี้เป็นล้อ lightweight ด้วยนะครับน้ำหนักแค่ประมาณแปดกิโลเองนะครับขอบสิบแปดนะครับสเปคก็สามารถใส่ห้ารูหนึ่งศูนย์แปดของพวก Ford Focus ได้เลยนะครับหรือว่า Volvo ไซส์เล็กๆนะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวรอลูกค้ามาเอาแล้วนะครับตัวนี้ก็ขอบสิบเก้านะครับลายสวยเลยนะครับสีดำด้านนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งไปเอาไปใส่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น Volvo เอส หกสิบ หรือ วี หกสิบ นะครับสวยเลยนะครับเอาไปใส่ขอบสิบเก้านะครับสเปคตรงรุ่นนะครับ Center Hub ก็ หกสิบสามจุดสี่ ใส่ได้เลยนะครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นล้อ เอช อาร์ อี นะครับลายยอดฮิตเลยสวยเลยนะครับล้อสเปคห้ารูหนึ่งศูนย์แปดก็มีนะครับถ้าหาในเมืองไทยไม่ได้สั่งกับทางร้านได้นะครับ นี่อันนี้สวยงามเลยคันนี้ก็อันนี้ก็เดี๋ยวรอลูกค้ามาเอาเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นขอบยี่สิบนะครับอันนี้ขายดีเลยตัวนี้สั่งเข้ามาหลายชุดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้า เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ นะครับ เอ็กซ์ ซี หกสิบ นะครับแล้วก็พวก วี หกสิบ เอส หกสิบ นะครับก็มีสั่งตัวนี้เข้าไปติดตั้งกันนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้เป็นขอบสิบแปดนะครับตัวนี้ก็ ลายสวยเลยนะครับอันนี้เป็นลายแบบสีไม่ออกสี silver แท้ๆนะครับแต่ว่าเป็นสีออกโทนเทาๆฟ้าๆนะครับผมว่าสวยดีใส่กับรถสีเข้มๆขึ้นเลยนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นล้อที่เพื่อนๆสั่ง preorder กันเข้ามานะครับอันนี้ผมให้เห็นงานนิดนึงนะครับงานของเราเนี่ยโรงงาน ผลิตนะครับ แล้วก็ส่งออกทางยุโรปกับทางอเมริกานะครับ ก็ได้มาตรฐานของล้อแม็กรถยนต์อลลอยทั่วไปนะครับ ล้อทางร้านเนี่ยก็มีตั้งแต่ล้อ casting นะครับล้อล้อ flow forming นะครับ แล้วก็สามารถสั่งล้อ forged ก็ได้นะครับล้อ forged เนี่ยทั่วไปขายกันอยู่ แปดหมื่น up ถึงแสน up นะครับ ของทางร้านเราเนี่ยถ้าสั่งเนี่ยก็ได้ราคาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นถึงแปดหมื่น เองนะครับ ราคาของร้านเราถูกกว่าทั่วไปแน่นอนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ลองทัก inbox กันเข้ามานะครับ หรือว่าจะทักมาในเพจก็ได้นะครับ หรือ ไลน์ แอดก็ได้นะครับ at sign parking ขีดล่าง sensor นะครับ at sign p a r k i p a r k i n g ขีดล่าง s e n s o r นะครับเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เลือกลายเรามีแคตตาล็อกล้อค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาคุยกันเลือกลายล้อนะครับ เลือกสเปคล้อที่จะใส่นะครับ แล้วทางร้านก็สามารถ preorder สั่งให้ได้นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ